ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า รายการวันนี้ถือเป็นตำนานการทำฮวงจุ้ยธุรกิจบันเทิงที่เปิดมายาวนาน ยี่สิบสี่ ปี และไม่มีใครไม่รู้จักยากจะเลียนแบบได้ เนื่องจากเป็นฮวงจุ้ยเฉพาะอาชีพ เฉพาะคนที่มีหุ้นส่วนดวงชะตาคนที่แข็งแรง ทั้งนี้ลูกศิษย์เจ้าของกิจการเชิญท่านอาจารย์มาให้ปรับฮวงจุ้ยเสมอ เพื่อให้ทันต่อกาลเวลา รายการวันนี้นำเสนอเพียงส่วนหนึ่งของการทำฮวงจุ้ยที่วางไว้ตั้งแต่หน้าทางเข้า ใครมาถึงเชียงใหม่แล้วอย่าลืมแวะมาชมฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์วางไว้ให้
อืม ตัวนี้ ข้างหน้าที่เป็นรูป ผู้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ มันจะ ข้างหน้าข้างหน้าที่เขายืนอยู่ เขายืนแล้วหน้าหน้าเขานะทั้งคู่ ให้ ไปหาเขียงถ้าได้เป็นเขียงที่ใช้แล้วใหญ่ๆ เขียงเก่า แล้วถ้าเขายังยังขายกันอยู่หมายถึงเขายังขายของแล้วใช้เขียงนั้น เขียงนั้นน่ะจะปัง อ่ะ แล้วก็ เรา ให้คนเขาทำ ขวานขึ้นมา แบบทอคือคือ ที่ด้ามมันเนี่ยให้ติด ไปให้คนเขาปั้นเป็นแท่งแท่งเทียนแบบเทียนเหมือนเทียน ใหญ่ๆหน่อย ก็ให้มันใหญ่หน่อย มาติดเอาไว้ที่บนด้ามแล้วเหมือนมันเผาไปแล้ว แล้วมี
ครึ่งหนึ่ง
อ่ามีไฟแต่ใช้ปั้นเอาอะปั้นแล้วมายึดติด เนี่ยถ้าทำอันเนี้ยเราวางไว้หน้าหุ่น หุ่นคู่นั้น เพราะว่าเวลานี้ เวลามันเปลี่ยนไปเราต้องใช้ตัวนี้ ตั้งหน้าหุ่นอีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะยกหลังคาโซนเนี่ยขึ้นขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้
ให้มันโปร่งเหรอ
ให้มันโปร่งขึ้นเพราะชุดนี้เนี่ยครับโปร่ง
จะยกก็ยกนะ
ไม่มีปัญหาตรงนั้น
แล้วเมื่อกี้ที่ไอ้ทางบันไดฉุกเฉินที่ไอ้ทาง
ทำได้
ทำได้
อืม
เป็นพื้นอะไรนะครับ
ปูน
ให้มันเป็นพื้นปูนเลยนะครับ
เออปูนธรรมดา
ถ้าถ้าเป็นไปได้ปุ๊บผมรื้อชุดนั้นเป็นปูนได้ไหมครับข้างหน้าบ้านนะครับ
ได้
เป็น ปูนขัดหรือว่าปูนอะไรครับสี
ก็ให้มันเถื่อนเถื่อนอ่ะ
อะไรฮะ
ให้มันเถื่อนเถื่อน ดิบดิบ
เป็นเทือนเทือน
<laughs> เอาเถื่อนเถื่อน
ขัดขัดขัดมัน
ก็แล้วแต่
ขวานนี่เราซื้อได้เองนะคะ หาขวาน
ไม่ขวานต้องต้องต้องทำเพราะว่ามันจะเป็นด้ามเหล็ก
อ๋อด้ามเหล็กขวานด้ามเหล็ก
มันจะทนไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่งั้นจะวางเอาไว้ก็คือให้ให้เขาทำเป็นรูปขวานนะแต่ว่าใหญ่หน่อยพอๆต้องต้องเห็นเห็นในนี่ก่อน
อืม
เห็นเขียงก่อนแล้วเสร็จแล้วให้มันใหญ่ เที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวนี้ที่ทำให้นี่
ทออ๋อขวาน ของทอของทอเออเออ
ที่ทำเที่ยวนี้ ไม่ขวางอะไรเลยจะแต่งอะไรก็ได้ในนี้
เออ อาจารย์ อาจารย์คะอาจารย์คะ
จุดที่ชี้แล้วก็แล้วจุดที่ชี้ให้ทำกันแล้วกัน
ครับ
เออแค่นั้น
อาจารย์คะถ้าถ้าสมมติว่าเราทำขวามาแล้วถ้า ทำขวานของทอเทพเจ้าทอในหนังเรื่องล่าสุดมันชื่ออะไรนะ Stormbreaker
อันนั้นอันนั้นไม่ได้ขวานนั่นเป็นค้อน
มีไหม
ค้อน
ไม่ไม่มัน
มันเปลี่ยนเป็นขวานแล้วเหรอ
พอเป็นขวานแล้วมันเป็นขวานแล้วอันล่าสุดเลยค่ะเป็น Stormbreaker
อ๋อแต่มันเป็นค้อนแล้วมัน
เอาเปิดขวานทอให้อาจารย์ดูเออ
แต่แต่แต่นี่อาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์ว่าให้ให้ปั้นนี่ง่ายแต่ถ้าถ้าปั้นเนี่ยนะสมมติปั้นเป็นเขียงปลอมเนี้ย
ไม่ได้
อ่าแล้วก็ขวานอย่างเงี้ยได้
มันไม่มีพลัง
ต้อง
ใช่ใช่
มันไม่มีพลัง
ใช้
โอ้เราไปซื้อไหน
ตัว
ร้านขายหมูในตลาดเลย
เขียงเขียงไม้อะเขียงจริงที่ผ่านการใช้มาจริงอันนี้มันอันนี้อาจารย์ใช้วิชาอาถรรพ์อีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือนกันปั้นไม่เหมือนกัน
ให้ตังค์
Stormbreaker มันเป็นขวาน
อืม เอาให้ดู
อันนี้อะ ปั้นเป็นขวานถ้าแต่ว่าขวานนะปั้นได้แต่ด้ามต้องเป็นเหล็กนะขวาน Stormbreaker ของทอเท่ดี
เหลือไม่
อืม
เออ
ไอ้ท้ายเนี่ย
โอเค
ได้
ด้านด้านหนึ่งอีกด้านมันมีสองด้าน
แล้วก็อาจารย์ครับ
คึดนักคึดนัก
เรื่องเทศบาลมันจะให้ทำห้องน้ำคนพิการข้างหลังนี่ข้างหลังข้างหลังห้องเนี่ยตอนนั้นที่เราติดว่าตรงนี้ห้ามอะไรไปทำอะไร
คิดมาก มันเหล็กจริงเปล่า
ไม่ตอนนี้ไม่ไม่ห้ามไง
เออ
ฮะโอเคครับ
เออ
มีการทำเคล็ดให้แล้ว
อ๋อเออตอนหลังมันใช้ขวาน
ใช่
เรื่องเรื่องยกด้านข้างนี่ผมยกได้นะครับโอเคครับยกเฉยๆครับไม่ไม่ได้เป็นอะไรยกให้มัน
ได้ อืมได้ โอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำแล้วนี่
มีมี มีตู้ปลาตรงนี้อยู่ที่เดิม
ตู้ปลา
ถ้าต้นไม้ตำแหน่งตรงไหนอยู่ที่มุมนี้
ปลานี่อยู่ที่อยู่ที่หกก็ป่ะ
ปลาเหรอครับ
ไม่ใช่หกอยู่ด้านใน
ไม่น่าใช่ครับ น่าจะอยู่ ถ้าตรงนี้ทางเข้าก็ประมาณ เอ็น อี
น้ำอยู่นี่ครับ
ประมาณ เอ็น อี นะครับใช่
อืม ไม่ได้ต้องอยู่ที่หก
โอเคก็ต้องย้าย ย้ายไปนั่งไปอยู่ตรง
เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำเข้าใหม่ไหม
ดับเบิล ยู ตรงที่
ไม่เปลี่ยนน้ำเข้าใหม่เพราะไม่มีน้ำ
เป็นน้ำสีใช่ไหมครับ
หนึ่งสี่ไง
เอ็น ซี
ก็ให้เขาหาน้ำพุที่ ที่เขาพอใจกันที่มันเข้ากับบรรยากาศ
อืม
วางน้ำพุ
ปลานี่ ไม่ดีไม่ได้นี่ ก็ตามตาม เมื่อก่อนมันอยู่ข้างนี้ใช่ไหมฝั่ง ตามที่อาจารย์
สามเก้า
หนึ่งสี่แปด
แล้ว หนึ่งสี่แปด
เมื่อก่อน
สามแปด ตะวันออก
น้ำหนึ่ง
สี่แปด เอ็น อี ก็เท่าเดิม
ทิศเหนือ
ฮะ
เป็นสี่แปดตัว เอ็น อี ก็ใช้ได้
เออ ก็เพิ่มหนึ่งสี่ไง
เท่ากับว่าตู้ปลาต้องคงที่ไว้
อันนี้เป็นตู้ปลาอยู่แล้วแปด
ที่ เอ็นอี ที่ เอ็น อี ไม่ใช่ เดิม
แปดเป็นตู้ปลาอยู่แล้ว
มันอยู่ในเอ็น
ตู้ปลาอยู่ใน เอ็น อยู่แล้วโอเคงั้นก็เพิ่ม
ไม่ไม่เมื่อก่อน
ไม่แล้วตกลงตอนนี้มันอยู่ไหน
อยู่เอ็นอี
มีเรื่องเหรอ
วางน้ำพุ
ไม่หาเรื่องคำพูดออฟฟิศไงไม่ส่งไป
เนี่ย แถวเนี้ย
เดี๋ยวออฟฟิศ
ไม่ก็ขึ้นไปตั้งข้างบน ข้างบนที่เขาเปิดไว้อะ
ครับ
อาจารย์ ทีนี้ปลาในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยไอ้ตู้ปลาในทิศตะวันออกเฉียงเหนือต้องเปลี่ยนปลาเป็นยุคเก้าได้ไหมคะเปลี่ยนปลาเป็นปลายุคเก้าได้ไหมคะ ปลาเทวดา
ไม่ต้องไม่เอาออกก็ได้หรือมันไม่ได้ซีเรียสไม่เลี้ยงก็ได้
เป็นปลา ปลาดำก็ได้
เป็นปลาดำตอนนี้มันเลี้ยงปลาทองอยู่
ก็ไม่เป็นไร
ปลาทองกี่ตัวสามตัวได้มั้ง
ไม่ไม่เมื่อก่อนแปดครับดำหนึ่งครับ
ตอนนี้ให้เลี้ยงปลาดำอย่างเดียว
ปลาดำตัวเดียว
เป็นปลาดำไปเดียว
ใช่เพราะเดี๋ยวตัวนั้นมันก็ต้องรื้อมีทางขึ้นทางลงอีก
ไม่ถ้าแบบ เป็นน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่บนลานอ่ะ
ครับ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น open air ใช่ไหม
ข้างบนใช่ไหมครับ
เออ
เข้าอ่างน้ำพุได้ครับข้างบนเข้ามุมได้ไหมครับเดี๋ยวหา
ได้ ได้ก็อยู่ในสี่อ่ะ
ฮะ
อ่า
ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ไปน้ำหนึ่ง
อันนี้ น้ำน้ำสี่ตั้งชั้นบน
อืม แล้วน้ำหนึ่ง ดูดิ ตรงเนี้ย ทางลาด
มีตั้งแต่ห้า
อันนี้ก็คือแถวซุ้มครับอาจารย์ครับแถวซุ้มครับอันนี้คือด้านในนะครับ อันนี้อันนี้คือเขาจะให้ทำทางลาดอะไรเนี่ยที่ที่จะให้ทำทางลาดเลยของเทศบาลนะครับนี่แปลนของเทศบาลเลย
อืม
อ่ะบันไดทางขึ้นก็จะหันหัวกลับมาทางนี้ครับ
อืม
จากลงไปทางที่ครัวหันหัวกลับมาทางนี้ครับ
เรายิง เราใช้เราใช้ยิงเป็นไอ้นี่ไหมคะคลื่นน้ำลายน้ำอะ เป็นพวก
วงช้าง
ภาพ ทรี ดี หรือไม่งั้นมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือติดติดไอ้นี่เอ่อเขาเรียกว่าติดเหมือนติดกระจกแล้วมีน้ำตกอะน้ำไหลลงในกระจกอะ เอางั้นไหมคะ
ได้
แต่ติดได้ข้างบนนะพี่เพราะข้างล่างอาจารย์ข้างล่างไอ้ตรงข้างล่างจะเป็นข้าวหลามไอ้เป็นซุ้มโค้งนะครับตรงนี้ครับ
มันก็จะเป็นน้ำเหนือหัว หรืออาจารย์จะเอาแค่ลายน้ำ
ได้หมดอ่ะให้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 มันเป็นมันเทอยู่แล้วมันลาดอยู่แล้ว
ไม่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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ตัวนี่ไงข้างนอกเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอันนี้มันอยู่ข้างนอกนี่ใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยมันคือกระจกตรงนี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่
เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันคือกระจกสีดำตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับกระจก
อืม
แล้ว
ที่เหมือนมีเลี้ยงปลาอยู่
ปลาอยู่ เอ็น สาม
อยู่ในแบบ
เนี่ยปลาปลาอยู่ เอ็น สามไม่ได้อยู่เอ็น
เอ็นสาม
อี งั้นเราหาน้ำที่ เอ็น อี เอ้ยหาน้ำที่ เอ็น อี แทน
อืม
ปลาเนี่ยตู้ปลาอยู่ เอ็น สาม ก็เลี้ยงปลาดำหนึ่งตัวโอเค
อืม
เปลี่ยนเป็นปลาดำตัวหนึ่ง
ค่ะ
ไปดูตอนนี้ป่าอะไร ช็อกเกอร์ว่าดำเนี่ยไปดู
นี่ก็เลื่อนมาตรงนี้ก็
เลยขอดำมีมีมีดำแดงก็เป็นดำช็อกเกอร์ก็เป็นป่าดำเลี้ยงดำ
วางน้ำพุในทิศตะวันออกเฉียงใต้ตั้งชั้นบน แล้วก็ งั้นในทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่จะให้ จริงนี่
เอ็น อี
ตะวันออกเฉียงเหนือตรงไหนที่พอจะแต่งอะไรได้บ้างอะ แต่งน้ำพุน้ำไหลน้ำอะไรก็ได้ เอางี้เอาที่เป็นแผงติดผนังแล้วน้ำไหลๆลงมางี้ก็ได้ที่เป็นกระจกตั้งอ่ะแล้วก็น้ำไหลอ่ะ
มันจะมาเข้าอ่ะกะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เอาซ้อเอาซ้อเอาซ้อเอา
เป็นตู้ปลาอะไรกันเด็กก็ได้เอาเพราะเดี๋ยวจะได้ขยับเดี๋ยวยกอยู่แล้วตรงนั้นนะ
ได้เป็นตู้ปลาก็ได้
เดี๋ยวยก
ตรงนั้นยกอยู่แล้วไงตรงนั้นยกอยู่แล้ว
เอา เอาที่สะดวก
โอเค อันอย่างก็ได้
จะครับขออีกเรื่องครับผมจะหลังคามันรั่วครับข้างหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าผมเอาเมทัลชีทแบบคุมมันเลยได้ไหมครับ
ได้
ฮะได้นะ
ได้
แล้วโคมโคมไฟทางเข้าข้างหน้าเหมือนมันจะเก่าครับมันต้องใช้ไหมครับไอตัวที่เป็น
ใช้ดิ
เหรียญนะครับใช้อยู่อ๋อมันเก่าไปครับมัน
ใช้ดิ
นะ เหรียญใช้ไอของที่เราตั้งใช้หมดนะครับเนาะของ
ตอนนั้นต้องใช้
ครับ ออกเลยเพราะว่าเออเราเป็นนั้นก็เอาเอาเอ็นเพื่อเอ็นแล้วเราเอาดำใหญ่ๆงามๆตัวนึงมาใส่ อ๋อตรงตรงไหนพี่ตรงนี้นะ N N นี่นะ N E
เอ็นอี
เอ็น อี
นี่นะ ตั้งแต่นี่มาเลยแถวๆนี้นะอันนี้น่าจะเวทีใช่ไหม
นี่เวทีไง
ก็ไล่มานี่เลย โซนเนี้ยคืออะไร
โซนนี้ก็คือข้างหลังไงโซนนี้ก็ใกล้ใกล้ๆกับ
อืม
ย้ายตู้ปลามานี่ได้ไหมพี่อันเดียวกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสองตัว
อันนี้ต้องมีอันนึงอันนี้ต้องมีอันนึงโอเคไหมที่เหลือต้องมี
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้เรามี N
เออเอ็นสาม
N สามแล้ว
เนี่ยเรามีตู้ปลาแล้วเราก็ไม่ต้องย้ายแต่เอ็น
ฮะ
อี อ่ะเราต้องมีอีกอันนึง
อยากให้มีน้ำอะไรสักอันนึง
น้ำอะไรก็ได้อีกอันนึง
ได้ ครับได้ครับเลี้ยงปลาอะไรครับ
ไม่มันไม่มี
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยง
ไม่ต้องเลี้ยงปลา
ไม่เลี้ยงปลา
น้ำอะไร
ก็ได้
ก็ได้เลี้ยง
ก็ได้
เป็นน้ำตกก็ได้น้ำพุอะไร
ปลาก็ได้ปลาก็ปลาดำเหมือนกัน
น้ำตกน้ำพุน้ำผุดได้หมด
ก็ได้ น้ำอะไรก็ได้
มันข้างในกันนี่ไปได้เดี๋ยวแต่งได้
โอเค
เป็นฉากน้ำไหลลงก็ได้
ใช่เป็นฉากน้ำไหลลงมาก็ได้
N E หนึ่ง น้ำโอเคน้ำจัดน้ำหนึ่ง
จัดน้ำอีกหนึ่งหามาที่พอใจเลือกเอา
เพราะมันมันติดกันเลยไงจริงๆแล้วมันติดกันเลย
เจ้า อืม อย่างตัว
คนที่อ่ะ N E N E หัวใจเขียนว่า
ตัว
N E ของคนอ่ะรหัสคนอ่ะ
ตัวจะใส่ตู้ป่าตู้อี้
มันมันใหญ่ไป
นะพี่ก็ว่าอันนะตัวซ้อเอาแล้วกัน
วันนี้ละเอียดดาวเดิมลงไปเลยดีกว่า อยู่กี่วันพี่อยู่กี่วัน
เก็บไปสะสม อยู่ห้าวันสี่วันห้าวันห้าวัน
โอ้โห โอ้โห
การนัก มาทำบุญตัว
นะ
ไปก็
ไปกะ ไปไป
ไปน่ะไปไหนไปการน่ะ
ไปไปไปก็ไปกับโอ้โหเอารับของพิเศษเลยเดี๋ยวให้อาจารย์เอาของพิเศษหน่อย
ว่าเอาของพิเศษ
หมดหมดหรือยังหมดแล้ว หมดยังครับ
ยังอันนี้ไม่มีหมด
โอ้ยครับ
กล่องของวิเศษ
เดี๋ยวรับขอรับพลังหน่อยครับ
เอาอย่างมาห้อย
อืม
ช่วงนี้โควิดหายยังของแกไง
คอ ช่อฟ้าแหละไปยกช่อฟ้ามาบูชาปุณกะ
อืม
ปุณกะยักษ์หนึ่งองค์
เอาตามนี้แค่นี้
แค่นี้ ผนังให้หนึ่งลบค้างคาวลายพื้นด้านหน้าไม่ต้องทำอะไรแล้วรูปปั้นให้หาเขียงแล้วก็น้ำพุตามที่บอก
อืม อืม
โซนดีเจก็ทำตามที่บอก
อืม
ภูเขาไม่ต้อง เขียงก็นี่แล้วรูปปั้นเปลือยเขียงไม้